สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะวันนี้มาพบกันอีกแล้วค่ะโอ้โหหลายคนบอกว่าหายหน้าหายตาไปนานนะวันนี้มาเจอกันแบบจุกๆไปเลยนะคะก็วันนี้จะพามาดูตู้แช่สแตนเลสนะคะรุ่นใหม่ของ KingCool เลยจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยขายดีมากๆสามารถแช่ได้ทุกอย่างเหมาะกับทุกร้านค้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะร้านขายของชำแช่เครื่องดื่มก็สามารถแช่ได้นะคะสามารถแช่เครื่องดื่มด้านบนนะคะน้ำแข็งด้านล่างสามารถทำเบียร์วุ้นด้วยยังได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้พิเศษจริงๆหรือสำหรับบางร้านนะคะอยากเอาไปตั้งในร้านอาหารไว้ในห้องครัวแช่อาหารสดได้ไหมสต็อกเนื้อสัตว์ได้ไหมนะคะร้านอาหารตามสั่งได้ไหมบอกเลยตัวนี้ก็สามารถแช่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมาะกับทุกร้านค้าเลยฉันตั้งใจฟังอุณหภูมิของเขาดีๆนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยมีหลากหลายอุณหภูมิในตัวเดียวกันนะคะมาไล่ดูตั้งแต่ด้านบนกันเลยค่ะด้านบนของเขาเนี่ยจะออกแบบมาเป็นในรูปแบบของตะแกรงนะคะโอ้โหเหมาะมากสำหรับเครื่องดื่มที่เป็นแบบกล่องเนาะกล่องนมนะคะหรือว่าจะเป็นผักผลไม้ก็เหมาะสำหรับด้านบนนะคะในชั้น2กับชั้น3เนี่ยก็จะเริ่มเย็นจัดแล้วนะคะแช่เครื่องดื่มอะไรเงี้ยเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะส่วนช่องสุดท้ายตัวนี้ก็คืออุณหภูมิแบบติดลบเลยนะคะหลายคนชอบเอามาทำเบียร์วุ้นกันช่องนี้นะเพราะว่าอุณหภูมิเย็นจัดจริงๆก่อนที่จะแข็งนะคะมาในช่องข้างล่างนะคะที่เห็นตรงนี้นะคะเป็นสแตนเลสนะจ๊ะก็สามารถแช่แข็งได้เลยเราแช่น้ำแข็งได้นะคะหรือว่าสต็อกเนื้อสัตว์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะตัวนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะเมื่อเทียบกับตัวฟ้าแล้วก็ถือว่าจุใจมากๆถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ